สวัสดีครับผมนะเจอกันตอนค่ำนะฮะทุกคนนะฮะอยู่ที่ตลาด นาคาบุรีนี่เองนะฮะ นะตอนนี้นะฮะแก๊งสี่แสบและคุณแม่นะ <laughs> กำลังนอนเล่นนะฮะอยู่ที่ นะครับ กองทรายน้อยๆนะอยู่ติดกับร้านพี่อนุวัฒน์ตรงนี้นั่นเองครับผม โอ้สงสัยจะเย็นสบายสุดๆเลยนะฮะ โอ้ย เยลลี่เอ้ยเยลลี่ไม่สนใจปากแปร ไม่สนใจนะฮะไม่มีใครสนใจเราเลยนะฮะทุกคนกำลังมีความสุขกับกองทรายเย็นๆนะฮะ โอ้โอ้ อิจฉาแท้ <laughs> อิจฉาแท้ฮะ ดูนี่นอนเรียงกันนะฮะเป็นวงกลมเลยทุกคนดูนะฮะ <laughs> นะนู่นนะคุณแม่นะฮะ แล้วก็คุณลูกนะฮะนอนเรียงกันนะฮะ ตัวที่น่ารักที่สุดนี่นะฮะ สาวน้อยนะครับน้องเยลลี่นั่นเองครับผม <laughs> โอ้ยนะคือตอนนี้แยกไม่ออกแล้วนะฮะว่า นะตัวไหนคือแม่ตัวไหนคือลูกนะเพราะตัวเท่ากันหมดแล้วนะฮะเพียงแค่ นะประมาณสามเดือนเองนะฮะ น้องโตเท่าคุณแม่หมดแล้วนะครับ นะโดยเฉพาะนู่นนะซีต้านะที่ลายเดียวกันกับคุณแม่นะโอ้โหบางทีก็งงนะพี่เสือก็งงไปหลายรอบแล้วนะฮะ อ่ะไม่กลัวแล้วนะพี่เสือมีภารกิจบางอย่างนะฮะ อุปกรณ์ของเราคือ ถุงดำนะฮะ นะพี่เสือจะมาเก็บ นะฮะขวดเปล่านะครับไปให้ นะคุณยายนะครับผมนะคุณยาย ที่พี่เสือเช่าบ้านอยู่นะครับ นะคุณยายเขาจะนะเก็บขวดขายนะทุกคนนะฮะ ตอนแรกก็ไม่รู้นะครับไปไปมาๆนะครับ นะคุณยายเห็นเรานะมีขวดน้ำเปล่านะที่เรากินอยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะออกไปทิ้งขยะ คุณยายก็ไปเก็บที่ถังขยะที่หน้าบ้านนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยรู้ว่าอ้าวคุณยายนะเก็บขวดไว้ขายอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ ทีนี้ทุกครั้งนะฮะที่มาที่นี่นะพี่เสือก็จะนะหาขวดเปล่านะมองซ้ายมองขวานะครับคอยเก็บใส่รถนะฮะไปให้คุณยายเสมอเลยนะครับ อ่ะนะฮะ มาดูนะครับ นี่นะฮะถังขยะที่ตลาด นาคาบุรีนะอันนี้คือสวนที่อยู่หลังร้านของแต่ละคนนะซึ่งทางนะพี่เหน่งเมเดนะเขาก็จะมีถังขยะให้นะครับผม อืม น่าจะเยอะนะเนี่ย มันต้องเหยียบด้วยไหมอ่ะไม่ต้องก็ได้เนาะมันเสียเวลาทุกคนนะ ถ้าเหยียบมันจะเสียเวลานะฮะ อย่างเยอะเลยทุกคน โอ้ยทำไมกล้องพี่เสือมันมืดจังอ่ะ ไม่เห็นหน้าขาวๆเลยอ่ะ <laughs> โอ้เยอะอยู่นะเนี่ยนะครับ นะเอาไปหมดเลยนะฮะ มีไซส์ไหนบ้างก็เอาไปหมดนะฮะ มันต้องเอาออกไหมมันจะได้หาง่ายเนาะ เอ้ยเอาออกไม่ได้ มันแน่นอ่ะ อืม เอาออกได้แล้ว อืม อันนี้คือขยะที่ นะเป็นของร้านเราโดยเฉพาะนะครับที่เรากินข้าวกินอาหารกินขนม นะกินน้ำแข็งใสนะฮะแล้วก็ทิ้งไว้ในนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะเราก็เลยล้วงได้เลยนะฮะว่าไม่มีขยะที่สกปรกหรือเป็นอันตรายนะครับผม เพราะเราไม่มีถุงมือนะครับ จริงๆแล้วพี่เสือจะไปให้คุณยายทุกวันแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะฮะเราก็ลืมนะฮะ มีไหม มีอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วครับผม มัดขยะมัดถุงดำก่อน นะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทิ้งนะฮะ เราก็เรียกว่าอะไรเราก็รับผิดชอบนะฮะขยะของเราเองเนาะนะครับ เอาลมออกก่อนนะแล้วก็มัด เดี๋ยวเราไปเดินดูอีกนะฮะเผื่อมีตรงไหนอีกนะครับ ร้านพี่อนุวัฒน์ มีหรือเปล่านะฮะไปดูก่อนนะครับ โอ้มีมีมีนะฮะ หลังร้านพี่อนุวัฒน์มีหลาย ใบเลยนะครับ นี่ อืม <laughs> โอ้ยทำไมหน้าดำจัง โอ้ แสดงว่าพี่อนุวัฒน์กินน้ำเยอะมากนะทุกคน หมดยังมีอีก โอ้ หมดแล้วไปดูร้าน นะเจ้าของตลาดนะ มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ไม่มีอ่ะ ไม่มี ไม่มีเลย อ๋อหลังร้านของพี่เสือยังมีอีกนะฮะ อืม นะ ไปดูตรง จุดอื่นต่อนะทุกคน เจอตรงไหนแล้วก็เก็บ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  นี่ อันนี้น่าจะเป็นลูกค้านะครับกินเอาไว้นะฮะ เอฟ ซี ที่มาเนาะ นะแล้วก็ใช้มารดน้ำต้นไม้ล้างมือไปด้วยเลยนะ อืม มีอีกไหมมีอีกไหมเดินรอบๆตลาดนะฮะ ฝั่งโน้นคงไม่ไปนะฮะเขาน่าจะนะมีใครเก็บไปแล้วนะครับผมเราเอาเฉพาะรอบๆตลาดของเรานะฮะ ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ อ่ะไม่มีแล้วนะทุกคนนะครับ เดินไปเดินมานะฮะ ก็เจอกับ แก๊งสี่แสบและคุณแม่นอนอยู่นะฮะเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอ้ยสบายใจเลยนะฮะ อ้าวนะทุกคนคลิปนี้ก็นะสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับผม นะตอนนี้ก็จะเอา ขวดนะที่เก็บได้นะมาใส่ท้ายรถเอาไว้นะครับผม นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ให้กับเสือพาไปนะครับ ฝากดูคลิปอื่นนะย้อนหลังแล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็สินค้าบริษัทมนโอโฮมซับจำกัดนะฮะ สินค้าใหม่ล่าสุด ที พี Shower Gel สูตรชิโครี่นะฮะสั่งซื้อได้ที่แอดมินนะฮะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะครับผม ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ